มันเกิดอะไรขึ้น อังกฤษเองแต่ก่อนเงินปอนด์เนี่ยเป็นเงินกลางสกุลหลักของโลก แต่มาเสียแชมป์ให้กับอเมริกาในยุคหลังสงครามโลกเท่านั้นเอง ก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ทั่วประเทศในโลกเนี่ยต้องมีเงินปอนด์ประมาณ 60% แต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ยเงินปอนด์อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศเฉลี่ยอยู่แค่ 3% 4% เท่านั้นเอง คือไม่ใช่เงินสกุลหลักของโลกอีกต่อไป และตอนนี้ เงินปอนด์เนี่ยก็ได้ทำ all time low เรียบร้อย ก็คือค่าเงินปอนด์เนี่ยตกลงเกือบจะเท่าเงินดอลลาร์เลย แต่ก่อนเนี่ยประมาณ 1.2 ปอนด์ เท่ากับ 1 ดอลลาร์ ตอนนี้ก็เกือบจะเท่าเป็น 1 ต่อ 1 เรียบร้อย 1 ปอนด์เท่ากับ 40 บาทไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเกือบ1 ปอนด์เท่ากับ 1 ดอลลาร์ไปเรียบร้อย ปัญหาหลักของอังกฤษเองเนี่ยก็คือมาจากการออกจาก EU ขาดดุลการค้าอย่างยาวนาน แล้วก็การใช้จ่ายช่วงโควิดเนี่ยก็เยอะมาก อยู่ใน EU เนี่ยทำให้เขาได้เปรียบทางด้านเรื่องค่าแรง คนในยุโรปตะวันออก คนใน ยุโรปทางใต้ก็จะมา move เข้าสู่ประเทศที่แบบค่าแรงสูงกว่า อย่างเยอรมัน อย่างอังกฤษอะไรอย่างนี้ แต่พออังกฤษออกมาจาก EU เนี่ยมันก็คือขาดแคลนเรื่องแรงงาน การเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยไม่ได้เสรีเหมือนในเยอรมัน หรือในฝรั่งเศส ในเยอรมันเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่ามีพวกแรงงานตุรกี แต่ของอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่มีพวกนี้ก็คือทำให้ต้นทุนค่าแรงสูงขึ้น แล้วพอมาเจอปัญหาเรื่องแก๊สในลอนดอน ค่าไฟในลอนดอน ค่าไฟในอังกฤษเองเนี่ยขึ้นเกือบประมาณ 10 เท่า มันก็มีคนประมาณการไว้เลยว่าเนี่ยของไทยนี่อาจจะได้ส้มหล่นก็ได้ คือได้นักท่องเที่ยว EU ได้ท่องเที่ยวอังกฤษ เพราะว่าค่าไฟเขาเนี่ยในหน้าหนาวเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าไฟแพง แทนที่จะย้ายมาอยู่ประเทศอบอุ่น ประเทศท่องเที่ยวอย่างไทย ไทยก็อาจจะได้เปรียบตรงนี้ก็ได้ หน้าหนาวเนี่ย การใช้ไฟการใช้พลังงานของยุโรปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 40% ค่าไฟในเมื่อมันเพิ่ม 10 เท่า เขาก็เดินทางดีกว่า ถูกไหม ก็ไทยอาจจะได้ประโยชน์ เพราะว่า มันเป็น high season ของประเทศไทยอยู่แล้ว คือโดยช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ย นักท่องเที่ยวเราได้นักท่องเที่ยวยุโรป นักท่องเที่ยวจากสแกนดิเนเวีย หรือว่ายุโรปเหนือ เพราะว่าอากาศที่นู่นก็หนาวจัด แล้วถ้าเขาต้องใช้พลังงานขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเป็น 10 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเราน่าจะได้เห็น flight จาก อังกฤษเยอรมัน หรือว่าสแกนดิเนเวียเนี่ย มาท่องเที่ยวไทย แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ค่าเงินเราก็ 38 บาทด้วย ค่าเงินเราก็ถูกก็ไม่ได้แพงมาก นโยบาย work from everywhere เนี่ยอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ของไทยก็ facility สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าที่ไหน เราก็เหมือนกับเป็น hub อีกนะฮะ เราก็น่าจะได้ฉวยโอกาสตรงนี้ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าหลายๆหลายๆฝ่ายเนี่ยคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็จะทะลุ เกือบ 10 ล้านภายในสิ้นปี ตอนนี้ก็ 6 ล้าน 6 ล้านไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้นักท่องเที่ยวจากอาเซียนเองทั้งมาเลทั้งสิงคโปร์ อังกฤษเนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านก็คือได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้หญิงนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงคนที่ 3 ของอังกฤษคือลิสทรัสนางลิสทรัสเนี่ยเขาก็เลือก Chancellor of Exchequer ก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่างั้นเถอะเป็นผิวดำคนแรกด้วย ก็คือนายควาเม่ควาเตงนายควาเม่ควาเตงนี่ก็ประวัติไม่ธรรมดานะครับเป็น ลูกของ ผู้อพยพชาวกาน่าพ่อเขาก็มาอยู่ที่อังกฤษ 47 ปีที่แล้ว ค่อนข้างอยู่ในตระกูลที่ดีอะแหละจบจากเคมบริดจ์จบจากPhD จากฮาร์วาร์ดรัฐบาลที่แล้วเขาก็เป็นรัฐหนึ่งในรัฐมนตรีของบอริสจอนสันอยู่ในกระทรวงของ business แต่ตอนนี้ก็คือมานั่งเหมือนกับกระทรวงการคลัง เขาก็มีนโยบายที่จะลดภาษี แต่ก็โดนวิจารณ์กันเยอะว่า ออกนโยบายตรงนี้ คือเอื้อคนรวยแล้วก็ เงินเฟ้อก็จะเพิ่มอีก เพราะว่าเหมือนกับรัฐบาลไม่มีรายได้ มันก็เป็นหนึ่งในแผนกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลดภาษี ประมาณ 4.5 หมื่นล้านปอนด์ เศรษฐกิจในอังกฤษเองตอนนี้ก็ไม่ดี อย่างค่าเงินปอนด์เนี่ยที่ลดลงมากที่สุดในรอบ 50 ปีเนี่ยก็มาจากแผนการลดภาษีของนายควาซี่ควาเต็งเนี่ยการตัดลดภาษีเงินได้บุคคล มูลค่า 12,000 ล้านปอนด์นะครับก็ประมาณ 4.9 แสนล้านบาท แล้วก็การลดเงินส่งประกันสังคมของอังกฤษเนี่ยลดลงของสหราชอาณาจักรเนี่ยลดลง 17,000 ล้านปอนด์ก็ประมาณ 7 แสนล้าน แล้วก็ลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอัตราพื้นฐานอีก 5,000 ล้านปอนด์ของ BBC News เขาก็คาดการณ์ว่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะช่วยบรรเทาเศรษฐกิจได้ แต่การกู้ยืมเงินมหาศาลเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อตลาดการเงินของอังกฤษเหมือนกัน มันก็จะทำให้เงินเฟ้อขึ้นมาอีก ก็ของทาง BBC เขาก็เลยเปรียบเทียบกับสมัยช่วงเศรษฐกิจตกต่ำนะในปี 1972 ก็คล้ายๆกัน ก็คือการทำของ นายกัวเต็งเนี่ยก็คล้ายๆกัน ก็คือการลดภาษี แล้วก็อาจจะช่วยคนรวยด้วยซ้ำเขาก็มีการวิจารณ์ของอังกฤษ ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเงินปอนด์ก็น่าจะลงไปเรื่อยๆ จนเท่ากับ US ดอลลาร์ตราบใดที่ อเมริกายังขึ้นดอกเบี้ยไปของอเมริกาเนี่ยเจอโรมพาวเวลพูดชัดเลยว่าเงินเฟ้อต้องมาก่อน ต้องคุมเงินเฟ้อให้อยู่ก่อน อังกฤษต้องการแก้เศรษฐกิจถดถอยก่อน นักท่องเที่ยวน่าจะเป็น รายได้หลักของอังกฤษเหมือนกัน ก็คือเขาก็ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือว่าคนที่อยู่ ในอังกฤษเนี่ยอย่างถาวร อย่างเราเห็นได้ชัดเลย การไปแทรกแซงอย่าง นักธุรกิจรัสเซียเนี่ยที่เคยย้ายมาอยู่อังกฤษ ตอนนี้เขาย้ายกลับไปหมด กลายเป็นดูไบกลายเป็น ศูนย์กลางทางการเงินแทนที่ลอนดอน เพราะว่าไม่มีภาษีแล้วก็ไม่มีการควบคุมของรัฐบาล เขาเลยลดภาษี เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยแหละ นักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนต่างชาติ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ลด อากรการซื้อที่อยู่อาศัย มันก็ทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เข้ามาซื้ออสังหาในลอนดอนมากขึ้น เข้ามาซื้อในอังกฤษมากขึ้น ซื้อบ้านไม่เกิน 250,000 ปอนด์ถูกไหมแล้วก็ต้องเสียอากรสแตมป์อีก 50%ก็คือ 125,000 ปอนด์เพิ่มอัตราการซื้อบ้านเนี่ยแทนที่จะเป็นแค่ 250,000 ปอนด์เพิ่มไปถึง 425,000 ปอนด์นโยบายอย่างนี้ก็คือกลายเป็นช่วยคนรวย นักลงทุนมหาเศรษฐี ที่จะย้ายไปอยู่อังกฤษ คือหลาย ๆ ประเทศเนี่ยยังต้องดึงดูดคนที่มี wealth เลย อย่างขนาดรัฐบาลไทย ยังบอกเลยว่าเนี่ยจะลดวีซ่าให้คนที่มี wealth ขนาดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ 10 ล้าน US ดอลลาร์มาลงทุนในประเทศไทย ขยายการวีซ่าให้ คือนโยบายหลาย ๆ ประเทศตอนนี้ก็คือดึงดูดคนรวยแหละ เป็นเหมือนกับเป็น safe haven ของคนรวย ค่าเงินดอลลาร์แข็งโป๊กเนี่ยหลาย ๆ ประเทศไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยตามอเมริกาได้ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีเครื่องมือที่หลาย ๆ ประเทศไม่มีนั่นก็คือการพิมพ์เงินออกมาใช้เอง ดอลลาร์เนี่ยเป็นสื่อกลางหลาย ๆ ประเทศที่สำรองเงินดอลลาร์ไว้ด้วย พอเวลาสมัยช่วงเกิด Hamburger Crisis Subprime เนี่ยเฟดเนี่ยก็คือต้องอัดฉีดปริมาณเงินพิมพ์ดอลลาร์ออกมาใช้เอง และตอนนี้เมื่อเกิดเงินเฟ้ออย่างรวดเร็ว และรุนแรงเนี่ย hyperinflation เนี่ยทางเฟดก็ต้องการคุมเงินเฟ้อ คืออันนี้เป็นนโยบายหลักของเขาก่อนเลย ต้องการคุมนโยบายเงินเฟ้อก่อน แล้วเศรษฐกิจว่ายังไง recession เกิด recession เนี่ยค่อยมาการตามแก้ทีหลัง เขาก็เลยเร่งขึ้นดอกเบี้ย ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเร่งขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว ขึ้นทีละจุด75 จุด75 4 ครั้งรวดเดียวเกือบ 3-4%แต่ประเทศอื่นเนี่ยนโยบาย การเงินการคลังยังต้องตามสหรัฐอเมริกาอยู่ยกตัวอย่างอย่างไทยเนี่ยที่เงินบาทพุ่งขึ้นเป็น 38 บาทเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยตามอเมริกาได้ทัน เรากนง.ก็ขึ้นดอกเบี้ยจุด25 เท่านั้น เพราะว่าเราไม่อยากจะให้กระทบกับ SME เรามีพวก หนี้สินภาคครัวเรือนเยอะมาก แล้วก็ SME ก็เยอะ อย่าง เยนญี่ปุ่นเป็นประเทศโครงสร้างที่โครงสร้างประชากร ในวัยสูงอายุ คือคนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเป็นคนแก่แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงานด้วย คืออยู่แบบกินเงินเกษียณ ไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆ ไม่มีการใช้จ่าย เมื่อถ้าต้องขึ้นดอกเบี้ย ภาระของรัฐบาลยิ่งหนักขึ้น ภาระของคนวัยทำงานยิ่งหนักขึ้น คือต้องทำงานเพื่อมาเลี้ยงคนแก่ว่างั้นเถอะ การใช้จ่ายภาคเอกชนเนี่ยจะยิ่งน้อยลงลงไปอีก ตอนนี้คือหลักๆก็คือการใช้จ่ายภาครัฐ มันก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีหนี้สูงมากที่สุด หนี้ต่อ GDP เนี่ยเกือบ 200% จริงๆก็มีทั้งผลดีและผลเสียไงก็คือค่าเงินตกเนี่ยมันก็ทำให้เงินทุนสำรองของประเทศเนี่ยลดลง หรือว่าค่าเงินทุนเงินลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยออกจากประเทศที่ค่าเงินอ่อนไปประเทศที่ค่าเงินแข็ง แต่ปล่อยไปตามกลไกตลาดดีกว่า เราเรียนรู้จากการ ต้มยำกุ้งมาแล้ว คือยิ่งถ้าเรายิ่งไปแทรกแซงค่าเงินมากๆเนี่ยมันก็จะมีคนมาดักทำกำไร ปล่อยไปตามกลไกตลาด ปล่อยไปตาม fund flow จากนั้นจะดีกว่า การแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นการแทรกแซงทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นแทรกแซงทางค่าเงิน หลาย ๆ อย่างเนี่ยการแทรกแซงมันไม่ส่งผลดีอยู่แล้ว สมัยก่อนเนี่ยพอค่าเงินอ่อนมากๆส่งออกเรา ภาคส่งออกเราทำได้ดี ภาคการท่องเที่ยวเราทำได้ดี ส่งออกของเราก็ดีในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเรียบร้อย แต่ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมก็คือ เรื่อง supply chain เรื่องค่าระวางเรือ เรื่องจำนวนเรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็โดน disrupt ในช่วงโควิด และ หลาย ๆ ประเทศใหญ่ ๆ หลัก ๆ เนี่ยในอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ย เขาก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเกิด recession เศรษฐกิจถดถอย คนทั่วโลกเนี่ยลดการบริโภคลง ความต้องการ สินค้าเนี่ยก็จะลดลง มันก็เลยทำให้ส่งออกเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นมาก มากนักเมื่อค่าเงินอ่อน ภาคท่องเที่ยวของเราเนี่ยน่าจะกลับมา ค่าไฟในเมื่อมันเพิ่ม 10 เท่า เขาก็เดินทางดีกว่า ไทยน่าจะได้อานิสงส์เพราะว่า มันเป็น high season ของประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะเราก็มีจุดขายของการท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วตอนนี้มันก็ใกล้ high season ด้วย